สวัสดีครับกับผมศุภชัย แซ่โค้วหรือมาสเตอร์ไช้ประจำ Power Buy วันนี้เรามารู้จักกับ VidaaU is all about you ที่ Hisense เราเข้าใจดีในสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังมากกว่าการได้รับคุณภาพสูงสุดของสินค้า นั่นทำให้เราภูมิใจนำเสนอ VidaaU 133
Hisense จึงได้ออกแบบแพลตฟอร์มที่เน้นการใช้งานง่าย ราบรื่น และรวดเร็ว ด้วยแนวคิดที่ว่า Life Reimagined หมายถึงชีวิตที่จินตนาการไร้ขอบเขต
โดยสำรวจการใช้งานจริงจากผู้ใช้งานทีวีทั่วโลก แล้วได้ทำการออกแบบแพลตฟอร์มที่ตรงต่อการใช้งานของทุกคนในครอบครัว โดยการปรับแต่งรูปแบบปุ่มรีโมทให้มีปุ่มลัดสำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้งานประจำและคำสั่งเสียงภาษาไทย การใช้คำสั่งเสียงเพื่อค้นหาแอปหรือชื่อคอนเทนต์ที่ต้องการรับชมได้ทันทีรวดเร็วกว่าการพิมพ์ ทั้งใน YouTube และ Netflix สามารถเพิ่ม ลบ หรือย้ายแอปได้สำหรับจัดวางไว้หน้าเมนู Home ให้ง่ายต่อการใช้งาน ฟังก์ชัน AnyView Cast นำภาพจากโน้ตบุ๊กหรือมือถือมาไว้บนหน้าจอทีวี เพื่อชมวิดีโอเรื่องโปรดไปกับคนในครอบครัว แพลตฟอร์ม VidaaU ยังสามารถดึงประสิทธิภาพด้านภาพและเสียงให้ออกมาสูงสุดอย่างกับที่ผู้กำกับหนังส่งมา VidaaU มีการแบ่งเป็น 4 โซนให้เหมาะสำหรับการฟังเพลงดูกีฬา ศิลปะและฟรีอิสระ ด้านฟังเพลงสามารถปรับแต่งเมนูได้อย่างละเอียดด้วย Equalizer และโหมดเสียงให้เข้ากับวิดีโอเนื้อหานั้นๆ โหมดศิลปะสามารถอัปโหลดภาพบนมือถือไปเป็น screen saver หรือภาพพักหน้าจอได้ แถมสามารถรวบรวมภาพประสบการณ์ความประทับใจไว้ในคลังแกลเลอรี่ของทีวีได้ โหมดกีฬาที่รวบรวมแอปการชมฟุตบอลบาสเกตบอลและทุกประเภทกีฬาชั้นนำบนโลกมาไว้บนทีวีของคุณ ระบบ VidaaU ที่สามารถอัปเดตเวอร์ชันได้ทุกครั้งที่มีเวอร์ชันใหม่เข้ามา รวมถึงแอปพลิเคชันที่พัฒนาเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ VidaaU ได้รับ certificate ของ TÜV Rheinland ช่วยถนอมสายตาให้ครอบครัวได้ชมทีวี Hisense ได้ทั้งวัน ด้วยการตื่นนอนตอนเช้าได้แบบสดใสไม่ปวดตา VidaaU 133 มันตอบโจทย์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณ VidaaU it's all about you ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมียอดขายถึงเป้าทุกเดือนครับ สวัสดีครับ